มาม่าหมูปิ้งอะไรเนี่ย
ครับและมาสร้างโลงศพกับสมาคมกู้ภัยทุกคน
วิรักแฟนเพจ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ลพบุรีนะครับอยู่ที่วัดเขาวงพระจันทร์ภารกิจของเราวันนี้คือขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทด้านบน กระได 3,790 ขั้น ไปกันเลย
ขึ้นสู่ยอดเขาวงพระจันทร์นั้นขึ้นเขานั้นก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยลงเขากันมาแล้วก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยกลับสู่ภูมิลำเนากันแล้วก็ขอให้รวย
สวัสดีนะครับมีรักแฟนเพลงทุกท่านตอนนี้เราอยู่ที่กิโลเมตรที่0นะครับเรากำลังจะขึ้นไปบนยอดนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนเลยเผื่อผิดทางไอ้เหี้ย ให้คนแรงดีขึ้นไปก่อน
ท่านขอพระนามทุกท่านทุกโยม ขออนุโมทนาบุญ
นอนนอนนอนพิธีกร ร้านน้ำร้านแรกนะครับ ตรงทางขึ้น
ถือก็สามารถทำได้นะครับผมผืนละ 20 บาทนะครับ
ที่เดินมาเมื่อสักครู่นี้เป็นแค่ warm up นะครับเราจะเริ่มจริงๆ
เมื่อท่านได้รับผ้าแดงแล้วนะครับให้ท่านนำเขียนชื่อเขียนนามสกุลนะครับผม
ข้างหน้าแล้วครับ ขณะนี้เวลา 18:35 น.นะครับ นี่นะครับขั้นที่1นะครับ
ก็ก่อนที่จะเดินทางท่านสามารถบูชาผ้าแดงนะครับ เพื่อที่จะนำไปผูกบนยอดเขาได้นะครับยอดเขานะครับ เป็นการนำกราบสักการะบูชารอยพระพุทธบาทนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับผม
เหนื่อยมากเลยครับผมแต่เพื่อแรงบุญแรงศรัทธาครับเราจะต้องไปให้ถึง
โอ้โหพัดฟรีด้วย <laughs> น้องพัดฟรี700ขั้นกว่าแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับผม พิสูจน์ศรัทธากันต่อไปครับ ตอนนี้เราก็อยู่ถึง 1,900 แล้วนะครับผม ก็เบาๆครับชิวๆ
ดูสภาพคน 1,000 ขั้น
เหนื่อยเหนื่อย
เราใช้เวลาเดินมาประมาณ 25 นาทีนะครับ จากข้างล่างขึ้นมาถึงจุดนี้ ก็ถ้าใครไม่ฟิตก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับผมแต่ถ้าแบบฟิตๆอย่างพวกเรานะ
ดมยาแล้วหนึ่ง
โอเค เราจะไปต่อกันได้
มีพัดเพิ่มมาหนึ่ง
หลังจาก 1,000 ขั้นนะครับ มีไอเทมเพิ่มมาหนึ่ง
สมหน้าว่าจะต้องมะม่วงดองซะหน่อย
1,400 ขั้นแล้ว 1,400 ขั้นแล้วเป็นไงบ้างครับ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ชิวๆฮะ
ดองหน่อยดีกว่าว่ะ ตอนนี้เราก็จัดมะม่วงดองมาแล้วครับไม่ไหวครับเหนื่อย 1,500 ขั้นแล้วครับผม เหนื่อยนิดนึง
เป็นไงบ้างครับ 1,500 ขั้นแล้ว
สบาย
เฮ้ย
เดินได้ทั้งวันอย่างเงี้ยเดินได้ทั้งวัน ใกล้ถึงแล้วครับภารกิจของเรา ชิวๆครับผม
ให้อีก100นะโอเค
สู้ๆครับ
ไม่มีการพูดจาใด
สู้ๆครับ
นะครับผม1,169ครับเหนื่อยนิดหน่อย
โอ้ครับร้านป้าลมดี <laughs> ขอบคุณครับ 2,000 ขั้นแล้วนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ 2,000 นิดๆแล้วนะครับ เดินทางมาได้ 59 นาทีแล้ว มันไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกครับ มันร้อนครับผมไปครับไปกันต่อเลย
โอ้ 2,509 แล้วไงบ้างครับ 2,509 แล้ว
ก็เหนื่อยเหมือน 2,000 ละครับ เหนื่อยพอๆกันเลย สู้ต่อไปครับ
อีก 1,000 ขั้น ชันๆ อีก1,000ขั้นจะถึงนะครับ บ่งบอกถึงความสูงและราคาของน้ำที่สูงขึ้นมา ขอเสียงหน่อย 3,000 แล้วนะครับตอนนี้
ตอนนี้ 3,000 ขั้นแล้วครับ เหนื่อยจัดเลย
เป็นไงครับ 3,000 ขั้น <laughs> No comment.
No comment.
เออ 3,523 ขั้นแล้ว อ้าว เจอเพื่อน
ขายไงครับผม ขายไง เอานะ ต้มนะ ต้มนะ ต้องดึงตัวขึ้นดึงไหวไหม
ทำไม
ต้องดึง
สูงขนาดนี้
โอ้ย ใกล้ถึงแล้วครับผม
ที่ซุ้ม
ซุ้มประตูอยู่ตรงหน้าเราเท่านั้น นะ แมปแสวงบุญเราใกล้บรรลุแล้ว ใช้เวลาเดินประมาณ1 ชั่วโมง 48 นาทีนะครับ
ห้ามนำไม้มาค้ำนะครับ
ถึงแล้วนะครับ
ไปเลย
ดูขั้นนะครับขั้นหนึ่งนี่เท่าศอกมือครับ สุดศรัทธากันครับผม
โห
บูชาดอกไม้ทุกคนก่อนนะโยมนะหรือว่าท่านใดนะที่มีความประสงค์ที่จะบูชาชุดสักการะขอพรเรา
ถึงแล
บูชาเป็น้ระฆังนะโยมนะ
ว
ให้โยมเลือกได้เลยนะโยมเมื่อโยมบูชาโยมที่บูชาระฆังไปนะ เมื่อ
นี่เราสำเร็จแล้ว 1 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับ 3,790 ขั้นครับ
ที่จุดธูปที่อยู่ด้านล่างนะ จุดธูปไหว้พระสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนจ้ะ
ข้างหลังเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ
ค่อย ปัจจัยใส่ตู้ได้เลยจ้ะเก็บจ้ะ
ระฆังแขวนที่รอยพระพุทธบาทด้านบน เราขึ้นไปที่ด้านบนนะคะ
ลมมันไม่ค่อย
อันไหนอันไหน
เอ้ยได้อยู่ โดนวะ มันแข็ง เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์ครับผม
โกยซับโกยซับโกยซับค่ะ โกยซับพอแล้ว มาตัวเอง
กำลังขึ้นไปทางยกช้างนะคะ เป็นไงบ้างครับวันนี้
ขาสั่นดีครับ
ขาสั่นอ๋อ
ตอนนี้เราก็สำเร็จภารกิจ 3,700 ขั้นเขาวงพระจันทร์แล้วนะครับผมแล้วกำลังจะเดินลงไปนะครับ
เนี่ยมีเป็นบันได
จะส่งตัว
คนมีไฟเป็นดำหน้าเลยครับ
คราวหน้าไม่ต้องทางลัดก็ได้นะครับผมทางลัดทีไรเหนื่อยทุกทีเลยครับ
ตรงเนี้ยยากนิดนึง สุดขาเลย อุ้ยแตกเลย
เฮ้ย
เห็นไหม จับไม่ไผ่ทันอยู่
จราจรติดขัดนะครับตอนนี้
สิ่งมีรอยตอนนี้มึงจะต้องด่าอะไรนะ
ต่อคิวกันลง เพียบ
150ก็มือสอง
700แล้วเราลงมาเหลือ700สุดท้ายแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว ลงมาแล้วครับ สำเร็จแล้ว
บูชาผ้าแดง20 บาทเขียนชื่อนะผมรอคิวหน่อยนะ
3,790 ขั้นนะครับ เราลงมาใช้เวลาประมาณ57 นาทีครับผม
57 นาที
ให้ปกปักรักษานะโยม
4 ทุ่ม 57ก็5 ทุ่มแล้วครับ
เชิญเจริญพรได้เขียนชื่อเขียนนามสกุลอาจจะมีปัญหาเรื่องเข้าห้องน้ำห้องผ้านะ
เยี่ยมเฮงๆรวยๆ
เก็บตังค์ได้ก็ใส่ตู้เลยลูก